สยามดรีมเซ็นเตอร์
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเรามาอยู่ที่ วิทยาลัยอาชีวศึกษาเอเชียนะคะ ก็มาอยู่กับอาจารย์ปรีชาค่ะ เดี๋ยวเราจะมาสอบถามความรู้สึกของอาจารย์นะคะ ว่าวันนี้อาจารย์รู้สึกยังไงบ้างกับโครงการก้าวสู่ฝันของเราค่ะ
ก็ ก็ก่อนอื่นก็รู้สึกยินดีครับกับ สยามดรีมเซ็นเตอร์นะฮะที่คอยมาให้เป็นกำลังใจให้แก่เด็กๆและสถาบันเรานะครับ คือเด็ก ก็คือเด็ก พวกนี้ก็จะเป็นทรัพยากรที่ดีของชาติต่อไป ถ้าเด็กมีความฝัน แล้วก็เดินตามความฝัน แล้วก็ไปสู่ความฝันนั้นผมว่าเด็กนั้นจะมีอนาคตมากขึ้นนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณทางสยามดรีมนะครับที่มาให้คำแนะนำและก็มาสร้างกิจกรรมให้เด็ก ได้มีข้อคิดที่จะก้าวไปเป็นทรัพยากรที่ดีของประเทศชาติต่อไปครับขอบคุณมาก
ค่ะในครั้งนี้ในวันนี้ที่สยามดรีมมาเนี่ยนะคะได้มาให้ความรู้กับเด็กๆเยอะนะคะแล้วก็ให้ความสนุกสนานทำมีแง่คิดต่างๆที่ให้เด็กเขาได้กลับไปคิดว่าสิ่งที่เขาทำนั้นมันเป็นอย่างไรและถ้าเกิดเขาจะปรับตัวใหม่เนี่ยเขาควรจะทำอย่างไรในกิจกรรมที่ได้ไปค่ะทำให้เด็กได้อะไรมากมายในวันนี้ค่ะ
สนุกมากครับผมอยากให้มาจัดอีกครับผม
ได้อะไรบ้างครับ
ได้ความรู้และความสนุกสนานนะครับ
อุลตร้าแมนปล่อยลำแสง ก็บอกว่าวิ่งไม่ผ่านอยู่ดีๆก็มีชินจัง อยู่ดีๆก็มีชินจังพี่สาวชินจังให้มาจับตัวไปจับตัวไปจับตัวไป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  เอาไม่ต้องนะ ไป ขอพระองค์อวยพรน้องทุกคน ที่จะมีความฝันที่ดี ที่จะมีการงานที่ดี ที่จะมีครอบครัวที่ดี ที่จะอยู่ในโรงเรียนได้อย่างเป็นเด็กที่ดี ทำชื่อเสียงที่ดีงามให้กับโรงเรียน และ ที่สำคัญขอพระองค์อวยพรทุกคน ให้พบกับความรักที่แท้จริง ความรักที่จะทำให้เขาเผชิญทุกอย่างได้ ลูกขออวยพรเขา มากๆมากกว่าที่ลูกทั้งหลายเคยได้รับในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน